ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกฤษชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วเป็นผู้หญิงทั้งคู่ด้วย ปีนี้เป็นปีทองนะครับ ผู้หญิงจะโด่งดังมากๆเลย คู่นั้นก็คือคุณเจี๊ยบนะครับ คุณเจี๊ยบอมรรัตน์ไม่ใช่อมรรัตน์นะเขาชื่ออมรัตน์นะเราก็มักจะเรียกอมรรัตน์อมรัตน์ออ่างมอมาก็รัตน์กับคุณศรีนวลถูกคู่แต่ก่อนอยู่ด้วยกันอยู่พรรคเดียวกันพรรคอนาคตใหม่แต่ตอนนี้ก็อยู่คนละพรรคนะครับ คือถ้าเอถ้าราชบุรีมีเอนครปฐมก็ต้องมีเจี๊ยบนะครับ แล้วเจี๊ยบที่เป็นใครมาจากไหนเขาไม่ได้ธรรมดานะ ดูหน้าตาแกนะ แกก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนจีนนะ น่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า น่าจะมีธุรกิจ แต่ปรากฏว่าแกเป็นลูกสาวกำนันนะครับ และกำนันมีอิทธิพลด้วยนะ ไม่ได้กำนันธรรมดานะครับ เป็นกำนันขาใหญ่อยู่คอนถม แล้วก็เป็นคนดังสายบ้านใหญ่ บ้านใหญ่นครปฐมคุณอมรัตน์นั่นก็เป็นสสบัญชีรายชื่อนะครับ ของพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็ได้เป็นสสโดยเธอนั้นก็เคลื่อนไหวต่อต้านคอสอชอมาตลอด ในนามของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง พ่อเธอก็มีฉายาว่ากำนันหัวโตนะครับ หัวท่านคงจะโตนะ แล้วพ่อของเธอนะก็เข้าออกบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ก็คือตระกูลสะสมทรัพย์ อยู่ตลอดเวลาครับ เขาจะเรียกบ้านใหญ่ว่าเสี่ยอ้อน ก็คือคุณชายาสะสมทรัพย์ แล้วสมัยตอนไทยรักไทยนะครับ บ้านใหญ่ก็ยกพลมาช่วยคุณทักษิณ กำนันหัวโตพ่อของเธอก็มาช่วยด้วย หลังเกิดการรัฐประหารปีสี่เก้านะครับ เจี๊ยบอมรัตน์ ก็พาคนรักทักษิณแถวนครปฐมไปเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลทหาร ก็คือคุณเจี๊ยบที่เป็นเสื้อแดงมาก่อนนะ แล้วก็เชียร์คุณทักษิณมาโดยตลอด แล้วขณะที่ช่วงที่กปปสปิดกรุงเทพ เจ๊เจี๊ยบเนี่ย ก็ตั้งกลุ่มในนามกลุ่มสันติภาพนครปฐม แล้วก็ ภายใต้ปวงชนชาวไทย ยี่สิบ ล้านเสียง มอบดอกกุหลาบ ให้กับเจ้าหน้าที่ โรงพักนครปฐมนะครับ แต่ไม่ได้มา ยี่สิบ ล้านคนนะ มาไม่กี่คนหรอก แต่บอกว่า กลุ่มนี้มี ยี่สิบ ล้านเสียง ครับ แล้วก็นำพลังมวลชน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน อ่านแถลงการเรียกร้องให้กองทัพ ถอนกำลังออกจากกทม และปริตพลภายใน เจ็ด วันนะครับ ก็คือเขาไม่เอากปปส เขาอยู่ข้าง คุณทักษิณเขาอยู่ข้างคุณยิ่งลักษณ์มาโดยตลอด หลังจากนั้นก็ไปสนิทสนมกับคุณรังสิมันต์โรม แล้วก็ มาอยู่พรรคอนาคตใหม่ แล้วก็ได้เป็นสส เด็กๆในพรรค นะครับพวกสส เด็กๆหนุ่มๆก็จะเรียก เจ๊เจี๊ยบว่าแม่ ตลอด ส่วนคุณศรีนวลนะครับ ก็ดังไม่แพ้กันนะ ตอนนี้แกสังกัดภูมิใจไทยนะครับ แกก็เกิด ศูนย์หกนะ อยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่ แล้ว แกก็ มาจากการเมืองท้องถิ่น นะครับ เป็นสมาชิกอบต.ก่อน แล้วก็มาเป็นสจ แล้วก็ปรากฏว่า มีอุบัติเหตุทางการเมือง ในเขตเลือกตั้ง ที่มีใบส้มเกิดขึ้น ตอนนี้ คนที่ได้ใบส้มคุณสุรพลก็ได้เงิน ศาลตัดสินให้เงินคืนไปหกสิบสองล้านบาท แต่ว่าท่านไม่ผิด แต่ท่านก็หมดสิทธิ์เป็นสสไปแล้ว ก็มีการเลือกตั้งซ่อม ศรีนวล ก็ได้เป็น ในนามพรรคอนาคตใหม่ เพราะว่าตอนนั้น ทั้งพรรคเลยมาลุยกัน ไม่ว่าจะเป็นธนาธร ไม่ว่าจะเป็นปิยบุตร ไม่ว่าจะเป็นพันนิกา ไม่รู้ว่าเจ๊เจี๊ยบมาลุยด้วยหรือเปล่า ก็เลยได้เป็นสสนะครับ แล้วหลังจากนั้น เธอก็มักจะโหวต ค้านมติ ของพรรคตลอดจึงโดนขับออก แล้วก็มาอยู่พรรคภูมิใจไทย นะครับ นั่นคือเรื่องราวของศรีนวลคุณศรีนวลคุณศรีนวลกับคุณอมรัตน์แล้วมันเหตุการณ์อะไรก็มีคนตอนนี้คุณอมรัตน์ก็หาเสียง ไปหาเสียงไปพูดอยู่ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ บอกว่า เขาประกาศว่าเขา จะไปตีงูเห่า ที่เชียงใหม่ ในเฟซเขาโดนปิดโดนปิดไปเจ็ดวัน ที่จะไปตีงูเห่าคือเขาเป็นโจ๊กไง เป็นคำโจ๊กอ่ะคือจะไปตีงูเห่าเขาบอกว่าคุณศรีนวลน่ะคืองูเห่า ก็จะไปตีงูเห่าแล้วเฟซบุ๊กอ่ะปิดเขาเจ็ดวัน เขาพูดเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องตลกขบขัน ไปเลยเพราะว่าคุณศรีนวลกับพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน จริงๆนะครับเพราะว่าก็มีการโต้คารมกันบ้างในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรคุณศรีนวลก็จะมีเอกลักษณ์คือเขาจะพูดเหนือ เวลาอภิปรายเขาพูดเหนือก็ไม่รู้ว่า มันมันถูกกาลเทศะหรือเปล่า ใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะแต่ก็แสดงว่าพูดได้อะเพราะว่า ประธานสภาเขาก็ไม่ได้ห้ามอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะทำแบบคุณศรีนวลเนี่ยสสใต้เขาจะพูดใต้นะสสอีสานเขาก็จะพูดอีสานนะ แล้วกูจะฟังรู้เรื่องไหม กูคนฟังกูจะฟังรู้เรื่องไหม ฮะสสใต้พูดใต้ก็ยังพอทำเนาถ้าเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาพูดภาษายาวีอ่ะ จะทำไงอ่ะถ้าเกิดคนชนเผ่าอ่ะคนมงอ่ะ เขาเป็นสสอ่ะเขาจะพูดภาษามงอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เอออันนี้ไม่รู้เนี่ยผมคิดก็ได้เนี่ยผมพูดถึงการพูดจริงๆมันเป็นเสน่ห์การพูด ภาษาถิ่นภาษาบ้านตัวเองอ่ะมันก็เป็นเสน่ห์มากเพราะคนใต้เขาทำมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว สมัยผมเรียนเซนต์จอห์นอ่ะมีคนใต้มาอยู่เรียนกับผมเยอะมากแล้วถ้าเป็นคนใต้ด้วยกันนะถ้าไม่แรงใต้นะเขา เขาถีบหน้าส่งเลย เขาไม่คบ ตรงแรงใต้ทั้งทั้งที่เวลาพูดใต้มาไอ้คนเขาก็ไอ้เหี้ยดีบ้านนอกอ่ะไอ้พวกคนใต้เลยแต่เขาไม่สนใจ เขาทำจนแบบมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ตอนหลังก็มีสสอีสาน เปิดตัวว่าเป็นอีสานแล้วก็มีพูด อีสานในสภา คนอีสานก็ฮึกเหิมกันขึ้นมาว่าไม่อายแล้วว่ากูเป็นคนอีสานเว้ย กูก็ภาคภูมิใจในเป็นคนอีสานนะครับภาคเหนือก็เหมือนกัน ก็เลยก็เป็นเรื่องการปะทะคารมกันก็ต้องดูที่สมัยหน้าแต่คุณอมรัตน์บอกว่าจะไม่ลงการเมืองแล้วจะเลิกแล้ว เลิกเป็นสสแต่ยังทำงานการเมืองอยู่กับพรรค ก้าว ก้าวไก่ อันนั้นก็เป็นวิธีเขาแต่คุณศรีนวลลงแน่ๆ ก็ จะได้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าคนเก่าที่โดนใบส้มเขากลับมาและเขาเป็นสสไม่เคยสอบตก ก็ต้องมาดูกันวิธีของแต่ละคนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อยในชีวิตหนึ่งก็ได้เป็นสสอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะ เวลาคนพูดถึงก็เป็นอดีตสสอดีตสสก็ไม่เป็นไรช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่กี่เดือนนี้ผมก็อยากให้ทั้งคุณอมรัตน์และคุณศรีนวล ก็ทำอะไรคือจะด่ากันไปด่ากันมาก็ไม่เป็นไรจะโจมตีกันไปโจมตีกันมาแต่ช่วงนี้อยากให้ทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้างนะ มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้ว อะไรที่เป็นผลงานชิ้นโพแดงส่วนเรื่องเกมการเมืองก็เอาไว้ก่อน ไม่ต้องทำควบคู่กันไป นะครับ มันก็ ชาติบ้านเมืองก็จะได้ประโยชน์ นี่ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามไลน์ของผมในวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย จริงๆนะครับท่านที่ ชอบและอยากจะสนับสนุนช่องผมนะครับก็ โอนเงินมา เข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะ ขึ้นที่จอครับบัญชีของผมเองครับนายกิตพลเดชวิสัย แล้วก็ซื้อกระถางครับอันนี้เป็นเป็นกระถางแคนตัส กระถางซึ่งเป็นงาน handmade นะครับ งาน handmade สวยงามมาก จริงๆใบละร้อยเก้าสิบ เซตหนึ่งมีสามใบ สี่ร้อยเก้าสิบบาท ช่วงนี้ก็ ซื้อฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง คนสนิท ญาติมิตรสหาย ลูกหลานนะครับ ซื้อได้เลย inbox เข้ามาพูดคุยกับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย สำหรับท่านที่อยู่ในสายองค์พญานาคก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมกับผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบุรณะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเหลือ เงินอีกบางส่วนนะครับก็ต้องการเจ้าภาพหลักอีกห้าคนครับคนละหนึ่งหมื่นบาท เจ้าภาพรองคนละพันบาทก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ทุกคนนะครับ ก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับสุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ก็จับตาดูคนที่จะมาทำงานการเมืองสมัยหน้าก็ต้องสั่งสอน คนที่มัน ไม่เห็นกับประชาชน ให้มากหน่อยอย่าให้มันเข้ามาเป็นสสเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดิน